2013 ฮอนด้า แจ๊ส GE นะครับ รถน้องเขา มีปัญหานิดหน่อย ตัว IMA โชว์หน้าจอ น้องๆที่ใช้ไฮบริดของ Honda นะครับ ระมัดระวังด้วยนะ ระบบ Integrate Motor Assistance IMA เนี่ย มักจะมีหาตามอายุใช้งานแหละ รถน้องเขาปี 13 นะครับ มีอายุใช้งานถึงคราวจะต้องดูแลมันนะครับ อะไรก็เอาเรื่องนะ แต่ผมแก้ให้น้องเขาแล้ว ทุกสิ่งอย่างเขาโอเคหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ IMA มันบอกว่ามีปัญหา ผมแก้ ก็ต้องเสียบคอมนะ ไม่ใช่แก้สุ่มสี่สุ่มห้าแก้มั่วไม่จบหรอกนะครับ ต้องรู้มัน นะครับ โฉมหน้าของ Hybrid IMA นะครับ Integrate Motor Assistance ตัวช่วยขับเคลื่อนมอเตอร์อะไรต่างๆนั่นแหละครับผมนะ เกิดจากคันนี้ของน้องเกิดจากพัดลม นะครับ พัดลมแบตเตอรี่ลูกใหญ่ข้างหลังอ่ะพัดลมมันมีปัญหาอยู่นะครับ มันมีปัญหา มันเสีย มันเสื่อม มันเป็นตัว Control Module CPU นะครับ ข้างหลังนะครับ ก็แก้ให้น้องเขาเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่าน้องเขาโชคดี ตอนนี้อยู่บ้านผมเนี่ยมันหายนะ ก็บอกน้องเขาว่าถ้าขับออกไปแล้วมันยังขึ้น IMA อีกก็ รื้อเบาะหลังได้เลยนะครับ น้องๆแจ๊ส GE นะ หรือเบาะหลังจะมีตัวพัดลมอยู่ช่วยระบายความร้อนของแบตเตอรี่ ตัวนั้นแหละจะเป็นจุดอ่อนของไฮบริดบ้านเราโฉมนี้นะโฉมนี้นะครับ ไฮบริดโฉมใหม่ๆไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องราวแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ฝากถึงน้องๆ GE นะ ก็น่าใช้แหละนะครับ ตัวถังแจ๊ส GE น่าใช้นะครับ ไฮบริดก็อาจจะเอาเรื่องหน่อยหนึ่ง ถ้าถึงจุดที่ว่าจะต้อง ดู ต้อง ถึงจุดที่จะได้อายุมันเนี่ยเอาเรื่องหน่อยแหละในเรื่องดูแลมันนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้ามันมีปัญหาแล้วไปเจอคนที่เป็นงานนะมาหาผมเนี่ยเสียบคอมแป๊บเดียวก็รู้ละ ผมก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรแล้วก็แก้ตามนั้นนะครับ ของน้องก็ตัวนี้มีปัญหาด้วย นิดหน่อยแต่ผม calibrate แล้วหายเฉยเลย เขาเรียกว่า modulator นะครับ มันจะคุมเบรก คุมพวงมาลัยไฟฟ้า คุม VSA อะไรเงี้ย ตัวลื่นไถลเนี่ย ตัวนั้นของน้องก็เพี้ยนด้วย เนื่องจากแบตเตอรี่มันอ่อนนะครับ แบตเตอรี่น้องเขาเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ แต่ก็จัดการให้น้องเขาหมดแล้ว โดยรวมคันนี้เครื่องเกียร์กล่อง แบตเตอรี่ไฮบริดยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าบังเอิญอย่างที่บอกแบตเตอรี่ไฮบริดมันมีตัว ตัว control เรื่องตัวระบายความร้อนพัดลมอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ มันรวนนะครับ มันรวน นิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ไปมีอะไรไป obstruct มันนะครับทำให้มันรวน โอเคนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ ถ่ายเป็นกรณีศึกษานะครับ โดยรวมรถถือว่ารถยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับ